ช่วงเกาะติดเศรษฐกิจโดยรองศาสตราจารย์ดร.Danuvas Sagarik
สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับคุณกมลชนกคุณธัญมาครับ
อาจารย์สวัสดีค่ะ
ก็เป็นช่วงโค้งสุดท้ายของการหาเสียงแล้วนะคะ ถ้าพูดถึงการเตรียมตัวของรัฐบาลเขาควรที่จะเตรียมตัวหรือว่าจะพัฒนาในประเทศในเชิงโครงสร้างในส่วนไหนบ้างวันนี้ดร.ดนุวัฒน์จะมาวิเคราะห์ทั้ง9โจทย์ให้ได้ทราบกัน
ใช่ครับ ครับ จริงๆก็มองภาพใหญ่ของประเทศไทยนะครับ แล้วก็น่าจะเป็นโจทย์สำคัญสำหรับ การตัดสินใจของประชาชนในการเลือกนะครับ ตัวแทนเข้าไป เนื่องจากผมมองว่าจริงๆเนี่ยเรามีโจทย์ทางเศรษฐกิจค่อนข้างมากทีเดียวนะครับ แล้วผู้ที่จะสามารถบริหารประเทศได้อย่างมีประสิทธิภาพเนี่ยรวมถึงยกระดับชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชนในประเทศได้ แล้วก็สามารถเผชิญกับความท้าทายที่จะเกิดขึ้นจากบริบทความเปลี่ยนแปลงหลายๆมิติทั้งเรื่องของเทคโนโลยีเรื่องของเศรษฐกิจต่างๆเนี่ยในอนาคตได้เนี่ยควรจะต้องตีโจทย์นะครับ แล้วก็ตอบโจทย์ทั้ง9ข้อ ซึ่งผมได้พยายามวิเคราะห์ออกมา ซึ่งก็เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะครับว่า ทั้ง9โจทย์เนี่ยมันเป็นอะไรอย่างไรกันบ้าง ซึ่งจะเป็นภาพรวมหรือว่าเป็นภาพที่ค่อนข้างจะใหญ่นะครับ เริ่มจากประการแรกเลยหรือว่าโจทย์อันดับแรกเลยเนี่ยผมคิดว่าเรื่องของการยกระดับรายได้ของประชาชนในประเทศเนี่ยก็ถือว่าเป็นโจทย์สำคัญ และผมเชื่อว่าตรงนี้เองเนี่ยเป็นโจทย์สำคัญสำหรับหลายๆประเทศทั่วโลก แต่ของประเทศไทยนั้นก็ถือว่าเป็นประเทศกำลังพัฒนา เราก็จะเจอโจทย์ซ้อนโจทย์ซึ่งเป็นเรื่องของกับดักรายได้ปานกลาง จริงๆเรื่องนี้เนี่ย ผมมีโอกาสเมื่อช่วงเดือนที่ผ่านมานะครับ ก็เคยเล่าให้ฟังในรายการ มีโอกาสได้ไปมหาวิทยาลัยที่ไต้หวัน แล้วก็มีโอกาสได้ไปเลคเชอร์ให้นักศึกษาปริญญาโทปริญญาเอกของที่นั่นฟังเนี่ยนะครับ ที่ NCCU แล้วก็มีการร่วมแลกเปลี่ยนกัน ซึ่งทางไต้หวันเขาก็มองโจทย์เรื่องนี้นะครับ ค่อนข้างน่าสนใจว่าจะทำอย่างไรให้ยกระดับ ไม่ให้ติดกับดักรายได้ปานกลางขึ้นไปเป็นประเทศที่ประชาชนนั้นมีรายได้เฉลี่ยที่สูงขึ้นได้ เพราะฉะนั้น รัฐบาลใหม่หรือแม้แต่พรรคการเมืองที่กำลังหาเสียงอยู่ตอนนี้ควรจะต้องพยายามที่จะแก้ปัญหาหรือแก้โจทย์นี้ให้สำเร็จนะครับ จริงๆ ถ้าเราไปดูตัวอย่างในประเทศที่เขาพัฒนาแล้วเนี่ยเขาก็จะพยายามนะครับสร้างสิ่งที่เรียกว่า
อืม
high paid job ก็คือ สามารถให้คนเนี่ยทำงานในอาชีพที่มันมีรายได้ที่สูงขึ้นได้ ย้ายจากการทำงานในอาชีพที่มีรายได้ต่ำหรืออาจจะสร้างอาชีพที่2หรืออาชีพที่3พูดง่ายๆว่าจำเป็นที่ต้องมีเรื่องของทักษะเข้ามานะครับ จริงๆแล้วเนี่ยหัวใจสำคัญที่จะทำให้คนนั้นมีรายได้เพิ่มคือคำว่า productivity หรือการสร้างผลิตภาพในการผลิต
อือฮึ
นั่นก็คือคนคนหนึ่งนั้นต้องสามารถทำงานได้เก่งขึ้นทำงานได้ผลผลิตหรือผลลัพธ์มากขึ้นกว่าเดิม ภายใต้การใช้ทรัพยากรหรือแรงที่น้อยลงหรือเท่าเดิมนะครับ อันนี้ก็เป็นโจทย์ที่สำคัญ การทำให้คนเนี่ยมีเงินมากขึ้นเนี่ย มันไม่จำเป็นต้องแจกเงินเสมอไปแล้วการแจกเงินให้คนบางครั้งเนี่ยมันก็ส่งผลให้เกิดเรื่องของข้าวของแพง ส่งผลให้เกิดปัญหาเรื่องเงินเฟ้อตามมาแต่ถ้าหากเราแก้ด้วยการสร้างผลิตภาพหรือความสามารถในการผลิตเนี่ยหรือ productivity ให้สูงขึ้นได้เนี่ยก็มีโอกาสที่ประชาชนจะมีรายได้เพิ่มขึ้นได้ครับ
ค่ะ โอ้อันนี้โดนใจก็ไม่ต้องแจกเงินเสมอไปเพราะก็พิสูจน์มาหลายรัฐบาลแล้วว่ามันไม่
อืม
work <laughs> คือ
ครับ
ไอ้คำว่ากับดักรายได้ปานกลางนี่อยู่มาไม่รู้ 40-50 ปีแล้วไหมอาจารย์
นานมากเลยนะ ถึงไหม20ถึงไหมคะ
ก็ประมาณหลัก 10 ปีนะครับที่เรา
ตั้งแต่ที่เราเคยจะเป็นเสือตัวที่ห้าเลยน่ะแล้วเราก็ไม่
อืม
ใช่นั่นแหละ
เคยได้เป็น
ครับที่เราพยายามที่จะ สร้างเรื่องของ industrialization ก็คือ เพิ่มสัดส่วนการผลิตในภาคอุตสาหกรรมใช่ไหมครับเราเริ่มมีเรื่องของการลงทุนเข้ามามีการพัฒนาภาคอุตสาหกรรมเราหนีจากประเทศที่มีรายได้น้อยขึ้นมาได้แต่ก็อย่างว่าครับตอนนี้เนี่ยรายได้เราหรือว่าค่าแรงเราเนี่ยมันสูงขึ้นระดับหนึ่งเนี่ยแน่นอนว่าฐานการผลิตหลายๆบริษัทที่เป็นบริษัทชั้นนำทั่วโลกก็อาจจะลังเลที่จะมาอยู่บ้านเราเขาก็ย้ายมีโอกาสย้ายไปประเทศนั้นประเทศนี้ที่ค่าแรงต่ำกว่าเราแต่ถ้าเราไม่สามารถถีบตัวหรือดันตัวขึ้นไปได้นะครับมันก็จะติดอยู่ตรงกลางแบบนี้แล้วพอ
ค่ะค่ะ อืม
ต้นทุนค่าครองชีพต่างๆมันเพิ่มสูงขึ้นเนี่ยผมคิดว่ามันก็จะมีเสียงบ่นเสียง เรียกว่าออกมาจากหลายฝ่ายนะครับไม่ว่าจะเป็นแรงงานก็ดีแต่การเพิ่มค่าแรงก็ดีเฉยๆเนี่ยหรือการแจกเงินเฉยๆเนี่ยมันอาจจะไม่ได้แก้ปัญหาเชิงโครงสร้างในระยะกลางแล้วก็ระยะยาวเพราะฉะนั้นผมคิดว่าแจกเงินเนี่ยเป็นเรื่องง่ายใครก็ทำได้
ค่ะ
อืม
แต่โจทย์ก็คือว่าจะทำอย่างไรให้คนคนหนึ่งหรือแรงงานหรือคนในประเทศเนี่ยหรือประชาชนเนี่ยสามารถมีรายได้เพิ่มขึ้นได้จากความสามารถที่เขามีเพิ่มขึ้นอันนี้เป็นโจทย์ที่ยากกว่าการนำเงินไปแจกนะครับซึ่งถือว่าผมให้เป็นโจทย์เรียกว่าทางเศรษฐกิจเนี่ยในนโยบายทางเศรษฐกิจข้อแรกเลยครับ
อืม
อืแบบนี้การพัฒนาศักยภาพของคนก็น่าจะไปเกี่ยวกับเรื่องของนโยบายที่เกี่ยวกับการศึกษาก็น่าจะเป็นอีกตัวช่วยหนึ่งไหมคะโดยเฉพาะในโลกที่เปลี่ยนไปแบบนี้การวางหลักสูตรที่ทันสมัยก็น่าจะเหมาะ
ใช่แล้วครับก็ ถูกต้องเลยครับเพราะฉะนั้นก็เป็นที่มาของโจทย์ข้อที่2นะครับที่จะมาวางกันในเรื่องของนโยบายการพัฒนาเศรษฐกิจของประเทศคือเรื่องของระบบการศึกษาและการพัฒนาทักษะของแรงงานอันนี้ก็เป็นอีกโจทย์หนึ่งซึ่งต้องใช้เวลากันพอสมควรการที่เรามุ่งเน้นว่าอยากจะให้คนในชาตินั้นเนี่ยมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นเนี่ยก็ต้องมาจากเรื่องของทักษะในการทำงานและกลุ่มที่เรียนจบออกมาแล้วนะครับเราจะทำอย่างไรที่จะเสริมทักษะ up skill re skill อย่างเป็นรูปธรรมและเพิ่มความสามารถในการทำงานให้กลุ่มนั้นได้ในขณะที่กลุ่มที่ยังอยู่ในระบบการศึกษาก็ต้องพยายามมุ่งเน้นในเรื่องของการพัฒนาทักษะในการทำงานปัจจุบันนั้นการให้ความรู้อย่างเดียวหรือว่าการถ่ายทอดความรู้อย่างเดียวในระบบการศึกษาคงไม่พอแล้วแต่ว่า
อืม
จำเป็นที่จะต้องมีทักษะในการทำงานแล้วทักษะนี้ก็ต้องเป็นทักษะที่มันตอบโจทย์กับโลกอนาคตด้วย เป็นเรื่องของการใช้เทคโนโลยีเป็นเรื่องของการสร้าง นะครับความสามารถในการทำงานซึ่งมีหลายทักษะทีเดียวตรงนี้แหละครับผมคิดว่าก็จะเป็นโจทย์ทั้งกลุ่มที่เกี่ยวข้องกับระบบการศึกษาและกลุ่มของแรงงานที่ออกจากระบบการศึกษาแล้วนะครับจำเป็นอย่างยิ่งที่ควรจะต้องมีนโยบายของการปฏิรูปการศึกษาที่เป็นรูปธรรมและสามารถเห็นผลวัดผลได้อย่างชัดเจนรวมถึงการลดช่องว่างในเรื่องของความในเรื่องของคุณภาพในการศึกษาด้วยอันนี้ก็ถือเป็นโจทย์ที่ผมเชื่อว่าจำเป็นครับที่ต้องพยายามหาคำตอบหากเราอยากจะเห็นการพัฒนาของประเทศในระยะกลางระยะยาวต่อไปครับ
อืมนะคะแล้วก็ไม่ใช่ว่าเรียนจบมหาลัยแล้วก็จะไม่พัฒนาตัวเองต่อแล้วมันก็ต้อง lifelong learning ที่อาจารย์พูดมาโดยตลอดในทุกๆ week ที่ผ่านมาใช่ไหมคะ หรือ
ครับใช่เลยครับ
แม้แต่คนที่สูงอายุสูงวัยอะไรอาจจะต้องมาช่วยขับเคลื่อนประเทศกันด้วยนะคะ
ครับจริงๆแล้วเนี่ยโจทย์อีกข้อหนึ่งนะครับที่ถือว่าเป็นโจทย์สำคัญในเรื่องของการขับเคลื่อนประเทศและควรจะเป็นนโยบายหลักเลยก็คือเรื่องของการบริหารจัดการประชากรสูงอายุอันนี้เป็นโจทย์ที่ไม่ใช่ประเทศไทยเจอประเทศเดียวเราจะเห็นว่าหลายประเทศทั่วโลกแม้แต่บ้านใกล้เรือนเคียงของเราอย่างสิงคโปร์เองก็เจอเรื่องนี้การที่เราเข้าสู่ยุคที่ต้องเรียกว่ามีสัดส่วนของประชากรสูงอายุเพิ่มขึ้นก็คงต้องมานั่งทบทวนว่าจะบริหารจัดการอย่างไรเพื่อให้เกิดการใช้ทรัพยากรในประเทศเนี่ยอย่างมีประสิทธิภาพมากที่สุดนะครับคือโครงสร้างระบบโครงสร้างเนี่ยนะครับเชิงประชากรศาสตร์มันเปลี่ยนมันจะมีโจทย์ย่อยในข้อนี้อยู่ 2-3 เรื่องก็คือ 1 เมื่อสัดส่วนประชากรสูงอายุเพิ่มขึ้นนั่นแปลว่าสัดส่วนประชากรวัยแรงงานลดลง เราจะแก้ปัญหา
อืม
ในกรณีที่เกิดการขาดแคลนแรงงานอย่างไรเพราะโครงสร้างมันปรับเปลี่ยนกับ2ก็คือระบบที่จะมาดูแลผู้สูงอายุเพราะเราคงเห็นภาพว่า พออายุเฉลี่ยของคนเพิ่มขึ้นเนี่ยสิ่งที่ต้องเกิดขึ้นตามมาก็คือเรื่องของการดูแลรักษาสุขภาพการพยาบาลต่างๆระบบสาธารณสุขต่างๆระบบการประกันสังคมต่างๆตรงนี้ก็จะเป็นโจทย์ใหญ่ที่ผมเชื่อว่าถ้าหากตอบไม่ได้ถ้าหากไม่มีหนทางมาบริหารจัดการเนี่ยก็อาจจะทำให้เกิด ปัญหาหรือความสลับซับซ้อนเกิดขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นนี่คือโจทย์ที่จะต้องช่วยกันคิดแล้วก็ควรจะต้องนำเสนอแล้วก็รีบดำเนินการให้เห็นเป็นรูปธรรมโดยเร็วที่สุดครับ
อืม อย่างนอกจากประชากรสูงอายุแล้วประเทศไทยก็ คงคือที่ผ่านมาเราหนีไม่พ้นเรื่องของความเหลื่อมล้ำโดยเฉพาะเรื่องของรายได้ เหมือนกันอันนี้ก็เป็นช่องว่างที่เราจะเจออยู่เสมอระหว่างคนรวยกับคนจนเนี่ยมันมีช่องว่างช่องโหว่มันมีแกลบแบบนี้อยู่ค่อนข้างมากเหมือนกัน
ใช่ครับหากพูดถึง เรื่องของเศรษฐกิจนะครับในประเทศกำลังพัฒนาเนี่ยโจทย์หรือว่าความท้าทายอย่างหนึ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้เลยก็คือเรื่องของความไม่เท่าเทียมกันนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความมั่งคั่งหรือว่ารายได้ดังนั้นเนี่ยผมคิดว่า การที่เราจะบริหารประเทศในเชิงเศรษฐกิจเนี่ยนอกจากจะตอบโจทย์ว่าจะทำอย่างไรให้เศรษฐกิจมันโตยกระดับรายได้ของคนขึ้นมานะครับสร้าง productivity หรือว่าบริหารจัดการเรื่องทักษะแรงงานการศึกษาแล้วเนี่ยสิ่งหนึ่งที่มันก็จะอยู่นะครับคู่กับประเทศกำลังพัฒนารวมถึงประเทศไทยด้วยเนี่ยกันมาอย่างยาวนานก็คือเรื่องของความไม่เท่าเทียมกันของช่องของคนที่ร่ำรวยแล้วก็มีรายได้มากแล้วก็คนที่ยากจนหรือว่ามีรายได้น้อยนะครับหากไม่แก้ปัญหานี้เนี่ยแน่นอนว่า มันจะเกิดความสุ่มเสี่ยงต่อเสถียรภาพทางเศรษฐกิจมันอาจจะเกิดปัญหาเชิงสังคมตามมาแล้วก็จะเป็นภาระทางการคลังต่อไปในอนาคตด้วยดังนั้นการสร้างสมดุลแล้วก็การลดช่องว่างระหว่างผู้ที่มีรายได้มากกับมีรายได้น้อยเนี่ยอันนี้ผมคิดว่าเป็นสิ่งที่ ทุกพรรคควรจะต้องพยายามหาทางตอบแล้วก็ควรจะต้องผลักดันเป็นนโยบายที่มีความเป็นรูปธรรมนะครับการส่งเสริมการขยายโอกาสในการเข้าถึงทรัพยากรการสนับสนุนภาคการผลิตที่อาจจะมีความไม่แน่นอนสูง รวมถึงการสนับสนุนในภาคการเกษตรซึ่งก็เป็นภาคการผลิตหลักส่วนหนึ่งของประเทศไทยต่างๆเหล่านี้เนี่ยนะครับรวมถึงเรื่องของ สวัสดิการต่างๆที่พึงมีเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่เราคงจะต้องช่วยกันนะครับเรียกร้องว่าต้องผลักดันให้เกิดอย่างเป็นรูปธรรมครับ
ค่ะขอขยี้ประเด็นนี้นิดนึงก็คือมันเป็นเรื่องของความมั่นคงของบ้านเมืองด้วยนะก็เพราะว่าอย่างประเทศเจริญ
อืม
ครับ
แล้วอย่างฮ่องกงอย่างเงี้ยนะคะก็คือคนเขาก็ไม่ได้ว่ารายได้ต่ำแต่ว่าด้วยแกลบของช่องว่างเนี่ยระหว่างคนรวยกับคนที่ยังไม่รวยเนี่ยมันมากเกินไปถูกไหมมันก็เลยเกิดความไม่พอใจความโกรธอะไรขึ้นในสังคมว่ามันเป็นเรื่องของ
ครับ
อารมณ์ความรู้สึกด้วยที่เสี่ยงมากๆถ้าเกิดว่าทำให้มันถ่างไปเรื่อยๆนะคะ
ใช่ครับ ครับอันนี้ก็เป็นประเด็นความท้าทายเชิงสังคมด้วยและอีกอันหนึ่งที่มันอาจจะเกิดซ้อนขึ้นมาเลยนะครับคือเราจะเห็นว่าที่ผมวิเคราะห์วันนี้มันจะเป็นโจทย์ใหญ่หมดเลยแต่ว่าภายใต้โจทย์ใหญ่เนี่ยบางทีมันมีโจทย์ซ้อนเหมือนถ้าพูดว่าเป็นโรคอาจ
อืม
อืม
จะเป็นโรคแทรกซ้อนขึ้นมาเช่นพอพูดถึงความไม่เท่าเทียมกันของรายได้เนี่ยบางครั้งเราก็จะเจอว่าเอ๊ะบางคนเนี่ยทำมาหากินสุจริตแต่กลับมีรายได้ที่อาจจะไม่พอหรือน้อยในขณะที่เราก็จะเห็นหลายเคสนะครับแต่ก็ยังดีที่จับกันมาได้ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจสีเทาไม่ว่าจะเป็นทุนจากต่างประเทศไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเศรษฐกิจนอกระบบไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการ
อ๋อ ค่ะ อ๋อใช่
อืม
พนันออนไลน์ต่างๆนานาอันนี้เนี่ยมันก็ยิ่งไปเขาเรียกว่าไปถาโถมให้ความเหลื่อมล้ำรายได้นะครับถ่างมันมากขึ้นแถมคนที่มีรายได้มากหรือคนรวยเนี่ยบางส่วนเนี่ยยังกลายเป็นว่ามาจากการทำมาหากินที่ไม่สุจริตเพราะฉะนั้นมันเจอโจทย์
ราดน้ำมัน อืม อา
ซ้อนโจทย์เข้าไปอีกเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่
อืม
ผมคิดว่าผู้บริหารประเทศหรือผู้กำหนดนโยบายเนี่ยก็ต้องให้ความสำคัญแล้วก็ต้องเรียกว่าจริงจังกับมันมากๆครับ
ค่ะ อีกด้านหนึ่งเรื่องของสิ่งแวดล้อมกันบ้างดีกว่าค่ะอาจารย์ก็เราพูดถึงเรื่องเศรษฐกิจกันมาเยอะแล้วhuman
ครับทีนี้
resource นี่ก็จำเป็นมากๆนะคะแต่ว่าในด้านสิ่งแวดล้อมไม่ค่อยเห็นพรรคไหนพูดถึงนโยบายนี้เลยนะ
ครับ
ชาติไทยพัฒนาเป็นเพราะว่าคุณท็อปอยู่กระทรว้งทรัพย์มันก็เลยโอเค
ครับ จริงๆแล วเราคุยกันเมื่อสัปดาห์ก่อน
mention เรื่องนี้เยอะหน่อยแต่พรรคอื่นๆนะไม่ค่อยได้พูด
ครับ ใช่จริงๆเราคุยกันเมื่อสัปดาห์ก่อนโน้นนะครับว่า
ค่ะ
มีงานวิจัยในต่างประเทศว่าการที่โลกเราเนี่ยอุณหภูมิสูงขึ้นเนี่ยการเพิ่มขึ้นของอุณหภูมิเนี่ยมีความสัมพันธ์กับ GDP ของประเทศที่จะหายไปนั่นก็หมายความว่าอุณหภูมิที่สูงขึ้นทุกๆ1องศาเนี่ยมันจะทำให้ GDP หรือขนาดเศรษฐกิจของประเทศเนี่ยลดลงดังนั้นการพูดถึงเรื่องของนโยบายสิ่งแวดล้อมเนี่ยมันจะมีความเกี่ยวข้องหรือเกี่ยวโยงกับภาพรวมเศรษฐกิจของประเทศอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้แล้ววันนี้เราก็เห็นแล้ว heat wave ที่เกิดขึ้นทั่วโลกมันสร้างความปั่นป่วนให้กระบวนการผลิตมันสร้างความปั่นป่วนให้กับเรื่องของระบบพลังงานในประเทศมันสร้างความปั่นป่วนให้กับสุขภาพ อนามัยของประชาชนจนกระทั่งอาจจะเกิดเคสที่ไม่สามารถทำงานหรือประกอบกิจการต่างๆได้เพราะฉะนั้น การพูดถึงนโยบาย เรื่องของสิ่งแวดล้อมแล้วก็การมีแนวทางปฏิบัติที่เป็นรูปธรรมอย่างจริงจังเนี่ยผมก็คิดว่ามัน ผูกโยงกับเรื่องของโจทย์ทางเศรษฐกิจอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้การที่เราไม่สามารถดูแล สิ่งแวดล้อมให้เกิดความยั่งยืนได้เนี่ยมันจะกลายเป็นต้นทุนของภาคเศรษฐกิจต้นทุนของภาคธุรกิจแล้วก็ต้นทุนของประชาชนในระยะกลางและก็ระยะยาวต่อไปนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ผมคิดว่าเป็นอีกโจทย์หนึ่งซึ่งสำคัญไม่แพ้กับเรื่องอื่นๆเลยครับ
อีกเรื่องหนึ่งที่น่าจะไม่ค่อยเห็นเกี่ยวกับนโยบายพรรคการเมืองที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของสิ่งแวดล้อมหรือแม้แต่นโยบายของภาครัฐในประเทศเนี่ยคือเรื่องของการส่งเสริมให้ประชาชนปรับตัวกับการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศด้วยนะคะ
ใช่ครับคือก็เข้าใจว่าจริงๆแล้วเนี่ย การปรับตัวตรงนี้นะครับภาคประชาชนก็หนึ่งส่วนอีกอันหนึ่งที่อาจจะเป็นความท้าทายมากๆเลยก็คือเรื่องของภาคธุรกิจภาคเอกชนภาคผู้ประกอบการเพราะว่าการที่จะปรับตัวมากๆเนี่ยนะครับ ให้ตอบโจทย์เรื่องของการสร้างความยั่งยืนทางสิ่งแวดล้อมเนี่ยบางครั้งมันกลายไปเป็นต้นทุนที่เพิ่มขึ้น
อืม
การปรับเปลี่ยนต่างๆเนี่ยนะครับอย่างยกตัวอย่างเช่นเอาง่ายๆสุดๆเลยนะครับลองนึกภาพดูรถกระบะส่งของที่ทุกวันนี้ควันดำมากๆอันนี้ส่งผลให้เกิด PM 2.5 ส่งผลให้เกิดภาวะ มลพิษทางอากาศอันนี้ชัดเจน แต่คำถามก็คือว่าถ้าจะเปลี่ยนเนี่ยผู้ประกอบการก็จะมีต้นทุนในเรื่องของการเปลี่ยนพาหนะยานพาหนะในการขนส่งอย่างนี้เป็นต้นนะครับแต่ผมคิดว่าเรื่องต่างๆเหล่านี้ถ้าหากเรากวดขันกันจริงๆเนี่ยระยะสั้นอาจจะแน่นอนมีความ ซับซ้อนมีความยากลำบากเล็กน้อยแต่มันจะส่งผลดีในระยะกลางระยะยาวอันนี้เป็นเทรนด์ที่ทั่วโลกเนี่ยพร้อมผลักดันเพราะฉะนั้นหากเราอยากเห็นเศรษฐกิจประเทศมีเสถียรภาพมีความแข็งแกร่งในระยะกลางระยะยาวต่อไปเนี่ยก็จำเป็นต้องเอาจริงเอาจังกับเรื่องนโยบายที่เกี่ยวข้องกับความยั่งยืนด้านสิ่งแวดล้อมครับ
แต่พอมองอีกมุมหนึ่งมันก็จะทำได้ง่ายก็ง่ายนะด้วยเทคโนโลยีที่เอาเข้ามาใช้เนี่ยค่ะเป็นเซ็นเซอร์ตรวจจับควันดำอะไรก็แล้วแต่นะคะกล้องอะไรเงี้ยก็
อืม
ถูกไหมถ้าเกิดคิดจะทำถ้าเกิดคิดจะเอาพวกเทคโนโลยีเหล่านี้มา adopt ด้วยเนี่ยค่ะมันก็สามารถเกิดขึ้นได้ในปีแรกของรัฐบาลที่เข้ามาเป็นเลยด้วยซ้ำนะคะ
ครับจริงๆแล้วเนี่ยเรื่องการใช้เทคโนโลยีทุกวันนี้เนี่ยผมคิดว่าก็เป็นอีกโจทย์หนึ่งนะครับที่ผมได้วิเคราะห์ออกมาว่ามันคือ โจทย์ที่รัฐบาลเนี่ยหรือผู้บริหารประเทศจำเป็นต้องนำมาใช้อย่างจริงจังเพื่อให้ตอบโจทย์หนึ่งเลยก็คือหนึ่ง ภาพแวดล้อมทางเทคโนโลยีมันเปลี่ยนบริบททางเศรษฐกิจสังคมมันเปลี่ยนจากเทคโนโลยีที่เข้ามาในการใช้ชีวิตในการทำงานและอีกประการหนึ่งที่สำคัญครับสำหรับเรื่องของความเปลี่ยนแปลงทางเทคโนโลยี หลายประเทศรวมถึงภาคเอกชนนั้นเนี่ยได้ใช้ประโยชน์จากเทคโนโลยีใหม่ๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการลดต้นทุนการผลิต ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเพิ่ม productivity อันนี้ก็จะไปตอบโจทย์ที่เราเคยคุยกันมาแล้วรวมถึงเรื่องของการประหยัดเวลาการประหยัดต้นทุน
ค่ะ
หากเราใช้เทคโนโลยีในยุคดิจิทัลนะครับด้วยความเหมาะสมแล้วก็ตอบโจทย์บริบทในด้านต่างๆเนี่ยมันจะทำให้ประหยัดทรัพยากรไม่ว่าจะเป็นของภาคเอกชนหรือของประเทศชาติไปได้เยอะมากและกลับมาด้วยอะไรครับกลับมาด้วยความสามารถในการผลิตการทำงานที่เพิ่มขึ้น เราต้องใช้ถูกทางครับในเรื่องของเทคโนโลยีแต่หากเรามุ่งไปใช้ในทางที่อาจจะไม่ได้เกิดประโยชน์มากนักอันนี้มันก็กลายเป็นต้นทุนที่ซ้ำซ้อนหรือบางครั้งในภาครัฐเองเนี่ยก็มีการนำเทคโนโลยีมาใช้ด้วยความที่อาจจะยังไม่เข้าใจในบางส่วนอย่างละเอียดหรือถ่องแท้เนี่ยมันก็กลายเป็นมีทั้งระบบเดิมระบบใหม่ระบบอนาล็อกดิจิตอลซ้อนกันไปนี่ก็เป็นภาระให้กับคนที่ทำงานอยู่พอสมควรดังนั้นนโยบายเรื่อง Digital Transformation ในภาครัฐเองที่จะเอื้ออำนวยความสะดวกให้กับผู้ประกอบการภาคเอกชนตรงนี้ต้องชัดเจนและมีความ รอบคอบไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของข้อมูลส่วนบุคคลไม่ว่าจะเป็นเรื่องของภัยที่เรียกว่าเป็น Cyber Security นะครับความมั่นคงปลอดภัยทางไซเบอร์ก็ต้องมีความครอบคลุมครับ
เพราะว่าเรื่องข้อมูลส่วนบุคคลเรื่องความมั่นคงความปลอดภัยทางไซเบอร์เนี่ยที่ผ่านมาเราก็จะเห็นข่าวคราวที่มันเกิดขึ้นเหมือนกันนะคะว่า ข้อมูลของคนไทยถูกแฮกเกอร์แฮกออกไปเอาไปขายตามเว็บมืด
ครับ
ต่างๆตลาดมืดต่างๆอันนี้คือเป็นเรื่องที่เราเห็นกันบ่อยมาก
ใช่ครับ ครับจริงๆก็ถือว่าเป็น ภัยคุกคามที่ไม่ได้เกิดขึ้นเฉพาะในบ้านเรานะครับเรียกว่าเป็นสิ่งที่มีความเสี่ยงเพิ่มขึ้นในระดับโลกยิ่งเราเนี่ยมีการใช้ชีวิตอยู่บนโลกออนไลน์มีการประกอบกิจการทำธุรกิจทำงานโดยอาศัยเทคโนโลยีมากขึ้นเนี่ยแน่นอนความเสี่ยงตรงนี้ก็เข้ามาเพราะฉะนั้นนโยบายที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของคำว่า Digital Transformation เนี่ยจะต้องครอบคลุมเรียกว่า360องศาทั้งเรื่องการใช้ประโยชน์ทั้งเรื่องการพัฒนาทักษะของคนให้ตอบโจทย์ยุคดิจิทัลทั้งเรื่องของการดูแลเรื่องความปลอดภัยความมั่นคงด้วยครับอันนี้เป็นโจทย์ใหญ่นะครับและจริงๆเนี่ยคนที่เสนอตัวเข้ามาบริหารประเทศเนี่ยควรจะต้องให้ประชาชนเห็นให้ชัดเลยว่าจะทำเรื่องนี้เรื่อง Digital Transformation ของประเทศไทยอย่างไรถึงแม้ว่ามีหน่วยงานที่เป็นราชการก็ดีองค์การมหาชนต่างๆก็ดีที่ดูแลรับผิดชอบเรื่องนี้แล้วแต่ผมคิดว่าคนที่มาบริหารประเทศเนี่ยคงหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่จะต้องตอบโจทย์เรื่องนี้ให้มีความชัดเจนเหมือนอย่างของประเทศอังกฤษนะครับที่จริงๆเราก็เคยคุยกันในรายการนี้แล้วล่ะ
อืม
อืม
ว่าเขามุ่งเลยว่าปี
ค่ะ
2030 จะต้องเป็นมหาอำนาจโลกทางด้านเทคโนโลยีที่เรียกว่าเป็นเทคโนโลยี
ค่ะ
superpower อย่างนี้ครับเราอยากเห็นโจทย์ที่ชัดๆหรือว่าการตอบโจทย์ที่ชัดว่าประเทศไทยในอนาคตกับเรื่องของ Digital Transformation เราจะไปสู่จุดไหนเราจะยืนตรงไหนครับ
อืมจริงค่ะก็คือไม่รู้ว่าจะต้องรื้อแผน อะไรนะแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมหรือว่าแผนยุทธศาสตร์ชาติหรือเปล่างั้นต้องย้อนกลับไปถามอาจารย์ว่าแล้ว
ยุทธศาสตร์20 ปีอย่างเงี้ยค่ะ
พวก <laughs> ค่ะก็ ที่คุณลุงนะคะก็ได้ร่างไว้เดี๋ยวดูว่าจะมีรัฐบาลไหนมาสานต่อแต่ทีนี้อาจารย์
ครับ
งั้นการพัฒนาประเทศแบบดั้งเดิม สร้างถนนหนทางโครงสร้างพื้นฐานทั้งหลายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือยังต้องมีอยู่ไหมอาจารย์มองยังไงคะเรื่องนี้
ครับ แน่นอนครับ เรื่องของโครงสร้างพื้นฐานนะครับเป็นอีกโจทย์หนึ่งที่ผมได้วิเคราะห์ไว้ว่าก็ยังเป็นโจทย์สำคัญมากๆทางเศรษฐกิจถ้าเราไปดูหลายๆประเทศนะครับแม้แต่ประเทศที่พัฒนาแล้วเนี่ยไปดูใกล้ๆบ้านเราอย่างญี่ปุ่นเองเนี่ยทุกวันนี้ญี่ปุ่นก็ยังไม่หยุดพัฒนาในเรื่องของรถไฟนะครับก็เป็นระบบที่เรียกว่าเป็น maglev นะครับ magnetic levitation ใช้แม่เหล็กทำให้มันขับเคลื่อนได้เร็ว
อา
500-600 กิโลเมตรต่อชั่วโมงญี่ปุ่นเองก็ยังพัฒนาอยู่อย่างไม่หยุดนิ่งนะครับรวมถึงประเทศอื่นๆทั่วโลกจีนเองเนี่ยก็ยังมุ่งมั่นเรื่องนี้อยู่เพราะฉะนั้นพอกลับมาดูบ้านเราแกปช่องว่างอีกเยอะมากครับที่เราจะต้องเดินหน้าไปแล้วเราก็จะเห็นได้ว่าหลายประเทศที่มีขนาดใกล้ๆเคียงกับเราเนี่ยไม่ว่าจะเป็นในเอเชียในยุโรปเองเนี่ยนะครับเขาสามารถสร้างความแข็งแกร่งของเศรษฐกิจสร้างความเสมอภาคเท่าเทียมกันเนี่ยส่วนหนึ่งต้องยอมรับว่ามาจากโครงสร้างพื้นฐานเรื่องของระบบขนส่งต่างๆนานาที่มีประสิทธิภาพรวดเร็วแล้วก็ทำให้เกิดการเชื่อมต่อหรือภาษาอังกฤษเราใช้คำว่า
ค่ะ อืม
connectivity ในทุกๆด้านไม่ว่าจะเป็นทางกายภาพไม่ว่าจะเป็นทางระบบโทรคมนาคมต่างๆนี่คือหัวใจสำคัญมากๆนะครับที่จะทำให้เรายกระดับคุณภาพชีวิตคนลดความเหลื่อมล้ำได้ที่ผ่านมาผมเชื่อว่าเราก็เห็นว่าโอเคประเทศไทยก็ให้ความสำคัญเรื่องของการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานแต่ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ต้องอาศัยความต่อเนื่องมากๆนะครับและต้องดูตัวอย่างของประเทศที่เขาพัฒนาแล้วว่าเขาอยู่ที่จุดไหนของเราเนี่ยผมเชื่อว่าก็ยังห่างพอสมควรเพราะฉะนั้นเราจะต้องเดินหน้าเรื่องของโครงสร้างพื้นฐานทุกๆมิติให้ครบและก็ครอบคลุมครับ
อืม แล้วก็ เรื่องของโครงสร้างพื้นฐานนี้ก็ไม่ได้จำเป็นที่ภาครัฐจะต้องเป็นคนที่ลงทุนแต่เพียงผู้เดียวใช่ไหมคะการลงทุนร่วมกันระหว่างรัฐเอกชนก็มีบทบาทมากขึ้นในปัจจุบัน
ใช่ครับคือในต่างประเทศก็เป็นโมเดลนี้ค่อนข้างที่จะหลากหลายนะครับไม่ได้หมายถึงว่ารัฐนั้นจะต้องเป็นผู้ที่เข้าไปลงทุนหรือบริหารจัดการเพียงรายเดียวเท่านั้นแล้วจริงๆอย่างในของบ้านเราเองเรา
อืม
ก็เห็นนะครับก็มีภาพของความร่วมมือต่างๆนานานะครับเพียงแต่ว่าเราจะต้องขยายนะครับแล้วก็ต่อยอดในสิ่งที่เรามีอยู่แล้วเนี่ยออกไปเพิ่มขึ้นเหมือนกับที่เราเห็นโมเดลในต่างประเทศเชื่อว่าถ้าทำได้นะครับยกตัวอย่างถ้าวันนี้มันมีการคมนาคมขนส่งที่เป็น mass transit นะระหว่างเมืองใหญ่ๆเนี่ยโดยใช้เวลาเหมือนเราเดินทางยกตัวอย่างในญี่ปุ่นนะครับจากโตเกียวไปโอซาก้าไปนาโกย่าพวกนี้ใช้เวลาสั้นมากชั่วโมง2ชั่วโมงเมืองใหญ่ๆนี่เกิดการค้าขายเกิดความคึกคักใน เรื่องของเส้นทางรวมถึงบริเวณที่เกี่ยวข้องกับการสร้างสถานีอะไรต่างๆคือมันจะเกิดความคึกคักทางเศรษฐกิจ เพิ่มขึ้นมากเราก็อยากเห็นโมเดลลักษณะนี้ในเกาหลีใต้ก็มีในประเทศจีนเองก็มีในยุโรปเนี่ยไม่ต้องพูดถึงในอังกฤษนะครับเชื่อมต่อมาอันนั้นเขาข้ามประเทศด้วยซ้ำอันนี้ก็จะเป็นอีกแนวหนึ่งที่ผมคิดว่า ยังไงผู้บริหารประเทศ ต้องเดินหน้าเรื่องนี้ครับ
อืมค่ะอ่ะเราก็ผ่านมาหลายข้อตั้งแต่พัฒนาคนนะคะพัฒนาเรื่องความเท่าเทียมกันของรายได้ทุจริตนี่ต้องหมดไปและทุกพรรคก็ประกาศว่าจะแก้ไขปัญหาคอร์รัปชันอย่างแน่นอนเนาะเรื่องเทคโนโลยีดิจิตอลเรื่องโครงสร้างพื้นฐานยังต้องทำ
ครับ
มาถึงข้อท้ายๆมีอะไรอีกคะไหมคะอาจารย์ที่ยังต้องเก็บตกอีกเพื่อให้ครบถ้วนสำหรับความหวังของประเทศไทยครั้งใหม่ครั้งนี้
ในโจทย์ ครับ ในโจทย์ข้อที่ 9 นะครับซึ่ง <laughs> ครับถูกต้องเลยครับก็พยายามวาดภาพให้มันครบนะครับทุกมิติในโจทย์ข้อที่9เนี่ยซึ่งก็ไม่สามารถที่จะละเลยได้เพราะมันพิสูจน์มาแล้วในหลายๆประเทศรวมถึงในภูมิภาคอาเซียนเราก็เห็นว่าโครงสร้างทางเศรษฐกิจเนี่ยมันมีองค์ประกอบหนึ่งที่สำคัญมากนั่นก็คือกลุ่มที่เรียกว่า
ค่ะ
SME หรือวิสาหกิจขนาดกลางขนาดย่อม
โอ้ อืมกลุ่มใหญ่เลยค่ะ
ตัวนี้ครับมัน เป็นสัดส่วนที่ในเรื่องของการจ้างงานนั้นถือว่ามาก
ใช่
แล้วก็หลายผู้ประกอบการ ต้องยอมรับว่าคนสมัยนี้ก็อยากเป็นผู้ประกอบการพอสมควรทีเดียวคือมีความอิสระมันมีเรื่องของผลตอบแทนที่อาจจะจูงใจดังนั้นเนี่ยกลุ่มนี้จะเป็นเหมือน กลไกหรือว่าตัวจิ๊กซอว์ที่สำคัญเลยที่จะทำให้เศรษฐกิจของประเทศเข้มแข็งแล้วก็ช่วยให้คุณภาพชีวิตคนเนี่ยมันดีขึ้นได้ดังนั้นการเข้าถึงแหล่งเงินทุนก็ดีความรู้ทักษะในการประกอบกิจการของผู้ประกอบการหรือแรงงานที่อยู่ในกลุ่ม SME ก็ดีล้วนแล้วแต่เป็นโจทย์ที่ผู้บริหารประเทศต้องช่วย ต้องผลักดันแล้วก็ช่วยส่งเสริมธุรกิจที่มีขนาดใหญ่วันนี้ของประเทศไทยผมเชื่อว่าแทบจะไม่ต้องห่วงละไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความใหญ่ก็ดีระบบบริหารจัดการก็ดี
ค่ะ
แต่กลุ่มที่จะต้องเสริมสร้างความเข้มแข็งแล้วก็สนับสนุนเชิงนโยบายก็คือเรื่องของ SME เนี่ยแหละครับดังนั้นที่พูดมาทั้งหมดวันนี้เนี่ย9โจทย์หลักๆที่อยากจะให้ประเทศไทยเดินหน้าไปได้ตอบโจทย์9โจทย์นี้ได้ผมเชื่อว่าจะทำให้ประเทศนั้นมีความแข็งแกร่งทางเศรษฐกิจมีเสถียรภาพเติบโตได้ดีแล้วสุดท้ายก็จะยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนไม่ทอดทิ้งใครไว้ข้างหลังเลยครับ
อืม
อืมค่ะอืม
ครบถ้วนนะคะวันนี้ ค่ะ
ครับ
ก็ไปนั่ง checklist กันพรรคที่เราจะเลือกครบไหมหน้านะคะแล้วก็ เดี๋ยวมาคุยกับอาจารย์ใหม่สัปดาห์หน้านะคะสัปดาห์หน้าถ้าเราคุยกันก็ใกล้เลือกตั้งเข้ามาเรื่อยๆแล้วด้วย
ครับก็จริงๆช่วงนี้ก็ใกล้แล้วเพราะว่าจะมี
ค่ะเข้มข้นมากขึ้นแน่นอน
ล่วงหน้าด้วยใช่ไหมครับเร็วๆนี้
ค่ะ
วันที่7 นี้ใช่
วันที่ 7 อืม
ค่ะอาทิตย์นี้ก่อนหนึ่งรอบ
ก็มีล่วงหน้าก่อนแล้วก็ วันที่เป็นวันเลือกตั้งใหญ่นะครับก็
ค่ะ
วันนี้ก็น่าจะครบถ้วนแล้วครับ
ค่ะวันนี้ขอบพระคุณอาจารย์มากเลยค่ะ
ครับยินดีครับ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ะ